สวัสดีค่ะทุกคน พอเดินมาด้วย อย่าไป จับไปเรื่อยเกิดไฟดูไฟดูด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะ ตอนนี้เราสองคนตายายนะคะ อยู่ที่ตลาดหนองดอกนะคะ ทุกคน วันนี้นะคะ เป็นวันลอยกระทงนะคะ ซึ่ง ตรงนู้นมีงานเยอะเลยทุกคนดู ใช่ ตอนนี้ลำพูนนะคะ เต็มไปด้วยแสงสีเสียงค่ะนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่ามีกระทงที่เขาประกวดนะคะ แบบนางนพมงพมาศอะไรเงี้ยเต็มเลยเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้คุณแม่นะคะ แวะข้างทางทุกคนซื้อข้าวจี่มากินไปด้วย
บุญบารมีแห่งสายน้ำ เมื่อสายน้ำแห่งชีวิตหลั่งไหลเคียงคู่อุณหภูมิในโลกล
โอเค
ค่ำคืน
แม่พูดกันไปแล้วค่ะ อันตราย ทุกคนดูสาวสวยทั้งนั้น เจ้า ไป คนรู้ไหมว่าเนี่ยวันนี้เป็นวันลอยกระทง เป็นวันแห่งความสุข เป็นวันแห่งครอบครัว ดู พาทุกคนไปดูไม่ได้นะ พาทุกคนไปดูไม่ได้เพราะว่าขบวนมันยาวมากทุกคน ก็เลยพากันนั่งกินข้าวอยู่ตรงเนี้ยนี่ดูบรรยากาศเราไปดูบรรยากาศ แล้วสั่งก่อน สั่ง สั่งอาหารมากินก่อนทุกคน เดี๋ยวถ้าแบตแบตเหลือนะ ก็จะพาทุกคนไปดู แต่ถ้าแบตหมดก็คือไม่ได้ดูทุกคน เพราะว่าขบวนยาวมากและรถติดมาก คนเยอะสุดๆเลยทุกคน มาแล้วนะคะทุกคน
รวมถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
คุณพ่อ
และความหลากหลายทางชีวภาพของประเทศมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน
สุกี้สุกี้
เพื่อประโยชน์สุขของ
น้ำจิ้มก็มา
ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหาร หลักสูตรการศึกษา
เดี๋ยวไปได้กินละ
สังกัดศูนย์ส่งเสริมการ
เออ
โลโก้
เรียนรู้ระดับอำเภอเมืองลำพูน
มาปรุงเลยอันนี้เป็นน้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มสุกี้
ขอน้อมสำนึกในพระ
เหรอของกี้เหรอ
เออใช่ใส่ไปเลย
มหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ใส่ใส่ใส่
จึงได้อัญเชิญพระราชกรณียคุณของพระองค์มาไว้
เออ
ก็นึกว่าน้ำจิ้มราดหน้า
ในขบวนนี้เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
สุกี้ ร้านหน้าที่ไหนมันมีน้ำจิ้มสุกี้
และเพื่อแสดงความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ขอหันกล้องให้ เอฟซี ดูหน่อย
และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธา
มาทุกคนมากิน
พระบรมราชินี
ราดหน้ากัน
ทั้งสองพระองค์ทรงเป็นดั่งมหาปรัชญา พระมหาชีวิตของพสกนิกร
โอ้ย
ทรงเข้มแข็งพระราชหฤทัย
ไม่มีขาตั้งกล้อง
บำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อปวงประชา
ราดหน้าราดหน้า
วันนี้เราจึงขอน้อมถวายความจงรักภักดี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ตามมาด้วยขบวนผู้บริหารและคณะครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองลำพูน
ขอบคุณค่ะ
นำโดยนางฟ้ามณฑล มหาสอน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองลำพูน ต่อเนื่องด้วยขบวนการเรียนรู้ตลอดชีวิต
เป็นไงอร่อยไหม
เป็นการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองในเรื่องที่ตนสนใจหรือตามความถนัด นำโดยพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เจ้าฟ้าจุฑามา ผู้ทรงเป็นแรงบันดาลใจแห่งการอ่าน แนวคิดหรือปัญญา และส่งเสริมการสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ สืบไป ตามมาด้วยหนูน้อยนักอ่าน
อ่ากระดาษทิชชู่
แสดงถึงการปลูกฝังการอ่านสำหรับเด็ก ช่วยสร้างเสริมจินตนาการและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ เยาวชนนักอ่าน แสดงถึงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้สำหรับเด็กๆ ลอยทับไฟที่ต้องการความรู้และพัฒนาอนาคตทำให้ชีวิต ศูนย์วัยนักอ่าน แสดงถึงการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด
ขอบคุณค่ะ
และไม่ปล่อยให้วัยมาเป็นข้อจำกัดในการเรียนรู้ จักรยานแห่งปัญญาที่บรรจุหนังสือไว้เต็มตะกร้า แพร่ ที่ไม่ยอมให้ระยะทางมาเป็นอุปสรรคในการแข่งขัน ส่งต่อการเรียนรู้สู่ชุมชน ขบวนนี้สื่อถึงความเชื่อมั่นว่า
เป็นไง อร่อยไหม
การอ่านคือรากฐานของการเรียนรู้
อร่อย
บรรยากาศบรรยากาศ
และการเรียนรู้คืออะไร จึงจะบรรลุอีกด้วย
ไง เป็นไง
โคมลอยขนาดใหญ่ เปล่งประกายแสงแห่งปัญญา
รำวงกับมาลอยสะตวง
ที่นำพาเด็กๆไปสู่ความรุ่งเรือง
ลอยสะตวง
ท่ามกลางความวิจิตรตระการตา สะดุดตาด้วยหนังสือเล่มใหญ่ พลันพาถึงความรู้และโอกาสทางการศึกษา
บรรยากาศดีทุกคน
ที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองลำพูนพร้อมมอบให้แก่ประชาชนทุกช่วงวัย
ท่ามกลาง งานลอยกระทง
โดย ดังประทีปแห่งปัญญาที่ส่องสว่าง ไม่รู้ดับ ประดับด้วยบัวลอยและหลากสี สื่อถึงความเบิกบานแห่งการเรียนรู้ที่ถูกของบ้านใบเลียงหัวใจ บนขบวนเรือประกอบด้วย นางนพมาศผู้เป็นนางฟ้าแห่งความงาม และนางฟ้านพมาศ สัญลักษณ์ของอนาคตที่สดใส มีความหวังและความเจริญงอกงามของบ้านเมือง ขนบยิ้มสะท้อนอัตลักษณ์ แสงสว่างแห่งปัญญา สร้างโอกาสแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต อันเป็นพันธกิจของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลำพูน ที่พร้อมเคียงข้างประชาชน เพื่อร่วมกันสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่มั่นคงและยั่งยืน นี่คือความงดงามของขบวนลอยกระทง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองลำพูน ภายใต้แนวคิด เจเนอเรชั่นมาแสงไฟแห่งปัญญา
คน ส้มตำก็ต้องกิน ราดหน้าก็ต้องกิน โรตีก็ต้องกิน กินอะไรก่อนดี ดูบรรยากาศพ่อ
โตลุงโตลุง
ไปพ่อยังไงอิ่มหรือยัง ทุกคนตอนนี้นะคะ เราสองคนตายายนะคะ อิ่มแล้วนะคะ อิ่มแล้วทุกคน เดี๋ยวตรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้พ่อนะคะเขาคิดตังค์แล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปเดินดูนะคะ ทุกคนบรรยากาศนะคะ อ่ารถแห่นะคะ ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวพาไปดู ไปพ่อไป ไป เรียบร้อยแล้วทุกคนดู ไม่เหลือ นี่ก็ไม่เหลือ ไปทุกคนไปกันเลย โอ้ยทุกคนดูดิบรรยากาศนะคะ แบบคนเยอะมากๆเลยทุกคนอ่ะ ดูสาวงามเขานั่งสามล้อดิทุกคน
เดี๋ยว โอเค
ทุกคนดูสาวงามเขานั่งสามล้อค่ะ ดู เห็นไหมนางฟ้านางฟ้าเต็มเลยนางฟ้าเต็มเลย
เทวดาลงมาจากสวรรค์น่ะ
มาใกล้ๆ นี่น่ารักมากเลย
อยู่ห่างๆก็ได้พ่อกลัว กลัวกลัวลิงกัด
เดินไปดูให้ เอฟ ซี ดูใกล้ๆ
กลัวลิงกัด
ทุกคนดูดู คนเต็มเลยสนุกมากสนุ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 ก อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะอย่าลืมมาเที่ยวภาคเหนือกันนะ ทุกคนดูนี่
กับท้องถิ่นในการอนุรักษ์และสืบสานอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของชาวลำพูนมาอย่างต่อเนื่อง โดยขบวนรถกระทงในปีนี้ ทับลานรายล้อมไปด้วยพญานาคราช ซึ่งเป็นเอกลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ ความยิ่งใหญ่ และความศักดิ์สิทธิ์ รวมทั้งเป็นผู้บันดาลความอุดมสมบูรณ์ แก่ผืนแผ่นดิน และพืชผลทางการเกษตร อีกทั้งยังมีบทบาทสำคัญในทางศาสนา และวัฒนธรรมไทย
ขณะนี้คือกระทงของวิทยาลัยเทคนิคลำพูน โดยการ นอกจากทำหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดลำพูนอีกด้วยค่ะ กระทงของวิทยาลัยเทคนิคลำพูนปีนี้ เป็นการบอกเล่าเรื่องราว สายธารแห่งศรัทธา วัฒนธรรมอันล้ำค่าของชาวลำพูน ลำพูน เมืองสีขาว
โอเคค่ะทุกคน
แสดงถึงความบริสุทธิ์และสงบ
ตอนนี้นะคะ เราสองคนตายายนะคะ ก็ออกจาก
มีเทวดาถวายโคมสีขาว และประดับตกแต่งรถขบวนไปด้วยโคม
งานลอยกระทงแล้วนะคะ กำลังจะพากันกลับบ้านแล้วทุกคน
ซึ่งเป็นหัตถกรรมพื้นบ้าน
คือจะบอกว่ารถติดมากๆนะคะแล้วก็คนก็เยอะด้วย
ด้านภูมิปัญญาของจังหวัดลำพูน การถวายโคม
เซนกับเฟิร์นอยู่นู่น
สื่อถึงการบูชาด้วยจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์ เป็นพุทธบูชา
รถเยอะทุกคน
การเกศแก้วจุฬามณีบนสูงสวรรค์ เชื่อว่าเป็นการ
ขบวนยาว
มา
สร้าง
เหยียดเลย
เนี่ยมาเนี่ย
อานิสงส์ในชีวิต
มาเนี่ย
ทำให้ชีวิต เจริญรุ่งเรือง
ขบวนยาวเหยียด
สว่างไสว มีปัญญาเฉลียวฉลาด
ขบวนยาวมากทุกคน
ของวิทยาลัยเทคนิคลำพูนในค่ำคืนนี้
รถติด
นำโดย
ไปที่เราเดินเข้ามานะคะทุกคน มืดมาก เพราะว่ามันไปทางอื่นไม่ได้นะคะทางอื่นรถติด อืม เดี๋ยวต้องเลาะซอยมานะคะมืดก็มืด น้ำก็ขังด้วย อืม อืม พากันเดินมาสี่คน ดู ต้องเดินไกลนะคะกว่าจะถึงรถ ซอยโอ้โหมียังมีคนเดินมาอยู่ <laughs> บอกว่าง่วงก็ง่วงนะคะแต่ว่าก็ต้องไปทำงานนะคะทุกคนดูสภาพคุณแม่สิ ไปทำงานทั้งๆที่ มีโบนะคะอยู่บนหัวนะคะ จึงหลังจากที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหลังจากที่พาทุกคนใช่ไหมไปเที่ยวงานวันลอยกระทงเมื่อวานใช่ไหมคะทุกคน อืม แล้วก็ให้ชมบรรยากาศนะคะแล้วก็กินคงกินข้าวอะไรเงี้ยนะคะที่ตลาดโต้รุ่งเนี่ยเสร็จแล้วก็กลับบ้านนะคะอาบน้ำนอนหลับพักผ่อนทุกคนสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตานอนหลับพักผ่อน ตื่นเช้ามาก็ทำงานนะคะทุกคนนะคะตื่นเช้ามาก็ต้องทำงานนะคะคุณพ่อก็ฉาบปงฉาบปูนนะคะ ฉาบปูนยังไม่เสร็จนะทุกคนก็ต้องออกมาข้างนอกนะคะเพื่อที่จะมาทำงานนะคะนี่มากันสองคนทุกคนดู เนี่ยคุณพ่ออยู่นี่ขับรถอยู่พ่อสวัสดี เอฟ ซี หน่อย
สวัสดีครับ
นี่คุณพ่อเขาก็จะตึงๆหน่อยนะคะทุกคน อืมก็วันนี้ก็ไปดูของเก่านะคะที่บ้านลูกค้านะคะ ซึ่งเขานัดเราตั้งแต่เช้าแล้วทุกคนเราก็ยังไม่ได้ ไปนะคะเพิ่งมาไปตอน บ่ายสามจะสี่โมงเย็นนะทุกคนอืม เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะจ๊ะ สภาพคนง่วงนอน แถวบ้านลูกค้านะคะก็ก็จะมีงานศพนะงานศพไหมหรอพ่อ
โน้เลย
เออน่าจะใช่งานศพหรือว่างานประชุมอสม เฮ้ยประชุมอสมไม่ใช่งานศพทุกคน เนี่ยประชาชนอะไรมาเต็มเลยมาประชุมกัน มีงานอะไรไม่รู้
เพื่อจะบ้านคุณตุ๊กแล้วเนี่ย
อืม ดูลูกค้านะคะบ้านลูกค้าอยู่นี่ทุกคนคุณแม่นะคะขออนุญาตถ่ายคลิปแค่นี้นะข้างนอกแค่นี้นะเพราะว่าเราไม่มารยาทไม่ดีนะทุกคนถ้าเราถ่ายข้างในเนาะเพราะเราไม่ได้รับอนุญาตนะคะเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ทุกคนดูทีหลังแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะ คุณแม่นะคะ ก็ได้ซื้อของเก่ามาเรียบร้อยแล้วนะทุกคน คือตอนที่เราเข้าไปซื้อของเก่าในบ้านลูกค้าใช่ไหมคะ เราไม่ถ่ายให้ทุกคนดูไม่ได้นะคะ อืมเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละว่ามันเป็นการเสียมารยาทเนาะ เขาไม่ได้อนุญาตเรา เราก็ไม่ถ่าย เป็นพื้นที่ส่วนตัว แต่ตอนนี้ซื้อของเก่ามาแล้วนะคะ อยู่ที่หลังรถนะคะ ทุกคน แต่ว่าก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านนะคะ คุณพ่อก็แวะนะคะ แวะ เอ่อ มาเอาน้ำก่อนทุกคนนี่ น้ำนะคะ อืม ที่ ที่วัดนะคะ เออ เนี่ย ที่เขาเรียกว่าน้ำดื่มนะคะ พัสธรรมอะไรเงี้ย ไม่รู้อ่านไม่รู้แต่เคยพาทุกคนมาดูละ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะพาไปทุกคนไปดูอีกสักนิดหนึ่งนะคะ อืม แล้วก็ดูของเก่าหลังรถด้วยค่ะ โอ้ ทุกคนดูประชาชนทั่วไปมาเอาน้ำเต็มเลย เนี่ย เห็นไหม อืม เห็นไหมคะ อืม น้ำดื่มพัสรธรรมนะคะ อืม เนี่ยนะคะ คุณแม่นะคะ ถ้าคุณแม่ชีวิตคุณแม่ดีขึ้น คุณแม่ก็จะทำแบบนี้ แต่ว่าไม่ได้ใหญ่แบบนี้นะ เป็นเล็กๆทุกคนนะคะ เพื่อเมตตานะคะ แบบโปรดนะคะ แบบสัตว์โลกเนาะ เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายอะไรเงี้ยค่ะ อืม เป็นของเก่านะคะ ทุกคนที่คุณแม่ไปซื้อมานะคะ เห็นไหมเนี่ย มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ มีทีวี มีตู้เย็นเก่าด้วยนะคะ นี่ อะไรก็ไม่รู้ทุกคนเนี่ยนะคะ เออ อันนี้เดี๋ยวก็จะเอาไปที่ร้านขายของนะคะ ทุกคน เดี๋ยวต้องไปคัดไปแยกนะคะ ไปดูคุณพ่อนะคะ กรอกน้ำก่อน โอ้ยไม่ตายละ โชคดีนะคะ ทุกคนที่ตอนนี้น้องเซนมาอยู่ที่บ้านนะคะ ก็ได้ใช้ลงใช้รถนะคะ ไปซื้อของเก่านะคะ ไปขนของเก่าอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งรถคันนี้นะคะ อ่า น้องเซนเคยเอาไปใช้ชีวิตนะคะ ที่เชียงใหม่เนาะ อืม ซึ่งตอนนี้เขาก็เอา เขาเรียกว่าอะไรนะ ไป เอ่อ ผ่อนรถเก๋งนะคะ ทุกคน เขาก็เลยเอารถคันนี้นะคะ เอาไว้ใช้ทำงานนะคะ น้องเซนก็ขนใช้รถคันนี้เหมือนเดิมทุกคน คือถ้ารถว่างนะคะ ก็คุณแม่ได้ใช้ ถ้ารถไม่ว่างนะคะ ก็ไม่ได้ใช้ ปกติน้องเซนเขาจะเอาใส่มะละกอนะคะ แล้วก็ไปขายที่ตลาดเนี้ย แต่วันนี้เขาไม่ได้ไปใช่ไหมพ่อ
ไม่ไปครับ
เขาไปวันไหน
วันวันนัดครับ
อ๋อ พรุ่งนี้ใช่ไหม
ครับ
เออ นั่นแหละทุกคน อืม คุณพ่อเอาน้ำมาใส่หลังรถละ สภาพคุณแม่นะคะ สภาพนี้เลยค่ะนะคะ ที่ไปบ้านลูกค้านะคะ บอกแล้วนะคะ คุณแม่ไม่ได้สนโลกนะคะ ไม่ได้สนโลกนะคะ ทุกคน เออ อืม ดู ลูกค้าก็อาจจะงงๆนิดนึง ทุกคนดูหัว ดูหัว ดูหัว ลูกค้าอาจจะงงนิดนึงนะคะ ว่าคุณแม่นะคะ แบบว่า โอ้โห เป็นอะไรนะคะ อืม ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจทุกคน ทุกอย่างมันอยู่ที่จิตที่ใจ ถ้าใจเราเป็นสุขนะคะ ใจเราสงบ ใจเรา อ่า มีความรักนะคะ มีความเมตตานะคะ ทุกคน สิ่งที่อยู่ภายนอกนะคะ มันก็เป็นสิ่งที่ปรุงแต่งเฉยๆเนาะ นี่ บรรยากาศ วัดนี้นะคะ เขาเรียกว่าวัดป่านะคะ วัดป่า พุทธพจน์นะคะ หิริพุนชัยทุกคน บรรยากาศด้านใน พอคุณพ่อนะ พาทุกคนเดินเที่ยว อันนี้ก็จะเป็นป้ายนะคะ ที่เขา เอ่อ เขียนนะคะ ติดต้นไม้เนาะ เขาเขียนว่าทำ ทำกรรมใดแล้วไม่ร้อนใจภายหลัง กรรมที่ทำนั่นแหละเป็นดีนะคะ เออ นะคะ คนดู อืม แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูต้นอื่นบ้าง พาทุกคนไปดูต้นอื่นบ้าง ต้นนี้เขียนไปว่า เขียนว่า ศีล ศีลเป็นเยี่ยมในโลก ศีลเป็นเยี่ยมในโลก คุณแม่อยากจะรู้คนเขียนเนี่ย เขาเขียน มันเป็นภาษา ภาษาที่แบบเข้าใจง่ายใช่ไหมคะทุกคน ศีลเป็นเยี่ยมในโลก เสีย ศีลเป็นของเยี่ยมในโลก ศีลเป็นของขาด ขาดตัวอะไรไปหรือเปล่าทุกคน อืม อ่ะ มาตู้ดูต้นนี้บ้าง อ่ะ ตัวหนังสือดูผ่านคลิปมันจะกลับหัว กาลเวลาย่อมกินสรรพสัตว์พร้อมทั้ง ทั้งตัวมันเอง อ่า ทุกคนก็พิจารณาเอาด้วย <laughs> คุณแม่แค่อ่านให้ฟังเฉยๆนะ อืม ช่วงนี้นะคะ บรรยากาศนะคะ ทางภาคเหนือก็เย็นสบายนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละว่ามันจะเข้าหน้าหนาวเนาะ อ่า โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ คุณพ่อก็ได้ เอ่อ เติมน้ำนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญนะคะ กับ เอ่อ วัดด้วยนะคะ ที่เมตตาต่อสัตว์โลกนะคะ ในการทำทานน้ำให้กับประชาชนนะคะ อืม เนาะ อ่ะ พ่อปิดคลิปหน่อยเร็ว ไม่ต้องมองมาทางนี้ปิดด้วยปากอะ
ทุกคนโชคดีนะครับ ก็ยังจะเบียดอยู่เนาะ
ทุกคนคุณพ่อนะคะ ขับรถอยู่นะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะคะ ถ้าแบบว่าเอ่องานไม่เยอะงานไม่ยุ่งนะคะ หรือว่าไม่มีอะไรที่จะทำแบบจนจนไม่มีเวลาเงี้ยคุณแม่ก็จะมาถ่ายคลิปให้กับทุกคนดูอย่างเงี้ยตลอดนะคะ ทุกคนก็แบบอย่าเบื่อนะคะ อย่าทิ้งไปไหนนะคะ แต่ว่าถ้าทิ้งกันไปก็หาเวลาว่างนะคะ มา enjoy กันมาคุยกันมาใช้ชีวิตร่วมกันบ้างนะคะ ทุกคนนะคะ คุณแม่นะคะยังเหมือนเดิมกับทุกคนตลอดไป วันแรกเหมือนเดิมยังไงนะคะ ต่อไปก็จะเหมือนเดิมแบบนั้นนะคะ อืม เราอะแบบได้ใช้เวลาชีวิตในร่วมกัน เราไม่ได้เป็นแค่ เอฟ ซี นะทุกคน เราเป็นแค่ เราเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเพื่อนร่วมโลกที่เกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน เพราะฉะนั้นเรารักกันด้วยใจจริงนะคะ เราเรารู้สึกดีต่อกันนะคะ คุณแม่นะคะปรารถนาดีกับตัวเองยังไง คุณแม่ก็ปรารถนาดีกับทุกคนแบบนั้นเช่นกันอะไรเงี้ยนะคะ ก็ ก็ติดตามเรื่องราวของเราสองคนตายายนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ติดตามน้องหมาน้องแมวด้วยนะคะ แล้วก็เหตุปัจจัยของคุณแม่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ติดตามว่าเออชีวิตนะคะ จะดำเนินไปในทางไหนนะคะ จะสมปรารถนาหรือเปล่านะคะ หรือชีวิตจะเจอวิบากกรรมอะไรบ้างนะคะ อะไรเงี้ยนะคะเนาะโอเคไปพ่อ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ค่ะ โชคดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย รักทุกคนนะ จุ๊บจุ๊บเจอกันใหม่ ดูแลสุขภาพด้วยนะ รู้ไหมโมงเย็นละรถติดนะ อืม